บทที่ ห้า การออกแบบโครงการและการประเมิน
ความหมายของการออกแบบโครงการ การออกแบบโครงการ หมายถึง การเสนอเอกสาร เกี่ยวกับกรอบของงาน ที่แสดงความชัดเจนของแผนการทำงาน รวมทั้งวิธีการในการตรวจสอบ ความก้าวหน้า ความสำเร็จ และเงื่อนไขข้อตกลงเบื้องต้นของโครงการ
การออกแบบโครงการ ภูมิหลังและบริบทของโครงการ ในส่วนแรกของเอกสารโครงการ จะประกอบด้วยภูมิหลังและบริบทของโครงการหมายถึงข้อความที่อธิบายถึงปัญหาหรือสถานการณ์ ซึ่งเป็นที่มาของปัญหาข้อความที่กล่าวถึงภูมิหลังและบริบทควรจะสั้น และตอบสนองกรอบของปัญหาอธิบายถึงความพยายามในการหาวิธีแก้ปัญหาของหน่วยงาน ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของโครงการกับการแก้ปัญหา
วัตถุประสงค์ของโครงการแต่ละโครงการมีการคาดหวังให้บรรลุผลที่เฉพาะเจาะจงอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงเวลาของการมีผลกระทบอะไรบ้างที่ตั้งใจให้เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมาย การกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการจะกำหนดได้สองระดับดังนี้ หนึ่ง วัตถุประสงค์เฉพาะหน้า สอง วัตถุประสงค์ปลายทาง
กลุ่มเป้าหมาย การออกแบบโครงการที่ดีต้องระบุกลุ่มเป้าหมายที่คาดหวังไว้ให้ชัดเจน เพราะการออกแบบโครงการที่มีการอธิบายถึงกลุ่มเป้าหมายอย่างชัดเจนด้วยความรอบคอบจะช่วยให้เกิดความมั่นใจว่าผลประโยชน์จากโครงการจะตกแก่กลุ่มเป้าหมายได้จริง
ตัวบ่งชี้การออกแบบโครงการต้องเตรียมสิ่งที่เป็นหลักฐานหรือตัวบ่งชี้ที่แสดงถึงการได้บรรลุวัตถุประสงค์เฉพาะหน้าของโครงการทั้งพิจารณาว่ามีข้อเท็จจริงอะไรบ้าง ที่สามารถสังเกตได้เพื่อเป็นหลักฐานในการชี้ให้เห็นความก้าวหน้าที่นำไปสู่วัตถุประสงค์ปลายทางด้วย ตัวบ่งชี้เป็นส่วนช่วยขยายเหตุผลและองค์ประกอบต่างๆของโครงการ
การคัดเลือกตัวบ่งชี้ การคัดเลือกตัวบ่งชี้ ควรคำนึงถึงองค์ประกอบต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความเฉพาะเจาะจง สอง ความเป็นอิสระจากกัน สาม ความเป็นข้อเท็จจริง สี่ ความตรง ห้า การอิงข้อมูลที่มีอยู่
ผลลัพธ์และกิจกรรม ผลลัพธ์คือ ผลผลิตของกิจกรรมที่เสร็จสมบูรณ์ เมื่อสิ้นสุดโครงการ หรือเมื่อได้ดำเนินโครงการจะน่าครบตามตาราง เวลาที่กำหนดไว้ในแผน การออกแบบโครงการจะต้องระบุให้ชัดว่าจำเป็นจะต้องดำเนินกิจกรรมอะไรบ้าง เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์
ปัจจัยนำเข้าหรือตัวป้อน ปัจจัยนำเข้าหรือตัวป้อน เป็นแหล่งทรัพยากรของโครงการ เช่น เงินทุนสนับสนุนโครงการบุคลากรในการบริการ และการดำเนินโครงการ รวมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดโครงการ
ขอบคุณจ้า แต้งกิ้วหลายหลาย